สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาอยู่กันกับเกม 606 โรงเรียนเสียงสะท้อนใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ <laughs> แล้วก็ วันนี้ก็ แออัดต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ อาจจะเสียงแหบๆสักหน่อยเพราะว่าคันคอมาก ไปต่อกันเลย นอน วันที่อ้าว อ๋อ 6 กับ 7 เสาร์อาทิตย์เหรอ <laughs> วันที่ 5 แล้วก็ข้ามมาวันที่ 8 เลยนะคะ 6 กับ 7 น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะ ว่ายังไงคะ ไอหมอนี่ใครนะ ขอโทษนะ เธอคือเด็กใหม่ที่เขาลือกันว่ากำลังสืบเรื่องเจนนี่อยู่ใช่ไหม ใช่ มีอะไรเหรอ ฉันชื่อปกป้อง คือพอดีว่าเราเห็นเธอสืบเรื่องเจนนี่อยู่ ฉันกำลังลังเลว่าจะเลือกใครเป็นประธานนักเรียนดีระหว่างเจนนี่กับธันวา ตามที่เธอไปหาข้อมูลเจนนี่เป็นคนดีจริงๆใช่ไหม ก็เท่าที่รู้ตอนนี้ก็น่าจะใช่นะคะ ใช่สิ เจนนี่เป็นคนดีจริงๆ เขาต่อสู้กับกฎที่ไร้เหตุผลของธันวา งั้นเหรอ ขอบใจมากนะ งั้น ฉันว่าจะลองพิจารณาเจนนี่ดูเหมือนกันแฮะ แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นคำว่านักเรียนแล้วนะ ไม่เป็นชื่อปกป้องแล้วนะ งงนิดนึง เกมงงนิดนึง
นี่นี่ได้ยินข่าวเรื่องยายเจนนี่กันบ้างปะ
ได้ยินดิว่าไอ้เจนนี่อะไปโกงเงินชมรมอื่น
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วนั่นมันข่าวเก่า มีข่าวอัปเดตใหม่กว่านี้อีกจ้า
ข่าวอะไรอ่ะ
คือฟังนะ เจนนี่อ่ะไม่ได้ไปโกงเงินชมรม แต่เป็นการยืมเงินรางวัลจากชมรมต่างหากล่ะ
ใช่แล้วเงินที่ยืมมานะก็ไม่ได้ไปใช้เรื่องส่วนตัวด้วยแต่ว่าเอาไปช่วยเหลือชมรมอื่นๆที่ธันวาไม่ยอมสนใจ
หรอ อย่างนั้นเราต้องมองเจนนี่กันใหม่แล้วแหละ จริงไหม
จริง
จริง
<laughs> คนผมสั้นยังแบบว่า <laughs> ยังแสดง ยังพูดไม่คล่องนะคะ เนี่ยปกป้อง อ๋อ ปกป้องก็ยังไม่มี เป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า แหม ไม่จบ <laughs> ยังไม่มีชมรมนะคะ ไม่ใช่มีชมรมยังไม่อยู่ ยังไม่ได้เลือกทีมปกป้อง เฮ้ย เฮ้ย ทีมเจนนี่ ทีมเจนนี่นำแล้ว พี่เจนนี่คือน้ำตาลน้ำใจใจ เจนนี่ Blackpink in your area <laughs> นี่ได้ยินมาบ้างหรือเปล่า เห็นเขาบ่นกันว่าห้องคอมใหม่ โรงเรียนขอเข้าไปใช้ยากมาก จริง เจอมากับตัวเลยเนี่ย ไปขอใช้ห้องที่ <laughs> ไปขอใช้ห้องกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยว่างเลย อ้าว เห็นตอนสร้างห้องเสร็จใหม่ๆ โรงเรียนก็บอกว่าถ้าไม่ใช่ชั่วโมงเรียน ใครๆก็เข้าไปใช้ได้นี่ ก็นั่นน่ะสิ ไหนบอกว่าของส่วนรวม เห็นคนจองได้มีแต่คนเดิมๆ ทำแบบนี้มันเหมือนเป็นของส่วนตัวชัดๆอะ อีกแหละ เมื่อไหร่คะ เมื่อไหร่เราจะได้สืบเรื่องของเอมี่ <laughs> นี่พวกเรา มีใครได้ยินคนบ่นเรื่องห้องคอมบ้างไหมอะ ใช่ที่เขาบอกว่าจองยังไงก็ไม่ได้ใช่ปะ ใช่ เราก็ได้ยินมาแบบนั้น คนเดือดร้อนกันเต็มเลยอะ เรื่องใช้ห้องคอมไม่ได้ ปัญหามันมีมานานแล้วนี่ ก็จริง แต่เหมือนช่วงนี้คนบ่นเยอะขึ้น นิวได้ยินข่าวแบบนี้บ้างไหมอะ อ๋อได้ยินเมื่อกี้เลย ถามตรงจังหวะมาก อ้าว ให้เลือกทำไม ตอบได้ข้อเดียว ได้ยินมาเหมือนกันอะ ขนาดนิวเพิ่งย้ายมายังได้ยินข่าวเลย ฉันว่ารอบนี้มันแปลกๆนะ เฮ้อ นี่คนเดือดร้อนเยอะขนาดนี้ เราว่าคุณทำอะไรกับเรื่องนี้หน่อย งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ประจำของเราดีกว่า ขี้เกียจพิมพ์ <laughs> โอเค โอเค เค เออ พิมพ์ง่ายดิ โอเคจ้า เราดู SNS หน่อยไหม เรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำอ๋อ แรงบันดาลใจด้วยการเล่นเกม โอ้โห เอาไปเลยจ้า ใช่เหรอ เล่นเกมคลายเครียดนะ แต่เครียดทุกครั้งที่เล่นเกม พี่มอส ปฏิภาณปฐวีการ เออชมรมเต้นว่ะ คีบอม น่ารักที่สุด <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ อยากกินอ่ะ มามัม ขอมัมด้วยคน โอ้ยหิวเลยอ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอ่ะ ทะเลอะไรอีกแล้ว กลัวคลิปสั้น กลัวคลิปสั้น ไม่มีที่ให้ไปแล้วเนาะ ที่ตอนทำภารกิจให้ทะเลทลายจัง ที่ทะเลทลายเยอะแยะเลยที่นี่ไม่มี นั่นไงนิวมาแล้ว งั้นก็ครบทุกคนแล้วสินะ เริ่มกันเลยไหมล่ะเจนนี่ โอเค งั้นเริ่มที่นลินก่อน เธอได้ยินข่าวพวกนี้มาจากไหนหรอ ฉันได้ยินจากเพื่อนๆในห้องคุยกันน่ะ บอกจะเข้าไปทำรายงานส่งอาจารย์ แต่จองทีไรก็ไม่ได้สักที ส่วนฉันได้ยินจากเพื่อนที่เตะบอลด้วยกันมาบ่นให้ฟัง ที่บ่นๆกันก็คล้ายๆกับของนลินเลย คนใกล้ตัวเราก็บ่นให้ได้ยินเหมือนกัน ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องกันขนาดนี้ แต่ว่าเรื่องปัญหาห้องคอมไม่พอใช้ก็มีมาหลายปีแล้วไม่ใช่หรอ ไม่ได้เพิ่งเกิดสักหน่อยนี่ ก็ใช่ แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนเราเพิ่งสร้างห้องคอมใหม่เสร็จตอนต้นเทอม ช่วงสร้างเสร็จใหม่ๆ ก็เหมือนปัญหานี้มันจะหายไปรอบนึงแล้วนะ แต่ทำไมจู่ๆถึงกลับมามีอีกล่ะ หรือว่ามันมีคนมาใช้ห้องคอมเพิ่มอ่ะ ตอนนี้ข้อมูลที่เรามีก็มีแค่นี้ ถ้าใครมีข้อมูลหรือพบคนที่เจอปัญหาก็ให้รีบมาบอกต่อกันจะดีกว่า ถ้ายังไม่มีเบาะแสอะไรมากพอแล้วก็เสียเวลาไปกับการสืบเรื่องนี้มากไปเปล่าๆ ต้องอย่าลืมเป้าหมายสำคัญก็คือตอนนี้เราต้องชนะการเลือกตั้งให้ได้ก่อน นั่นสิ นี่ก็ใกล้จะคาบต่อไปแล้ว ตอนนี้เราทุกคนแยกย้ายกันไปเรียนก่อนแล้วกันนะ โอเค ได้ ถ้าฉันเจออะไรจะรีบมาบอกแล้วกัน เอ๊ะ เมื่อกี้เขาคุยกับเราบ้างไหมคะ <laughs> เป็นผู้ฟังที่ดีเหรอเมื่อกี้ ไม่มีที่ให้เทเรทอะไรเหมือนเดิม ข่าวเรียน อ๋อ เพิ่งได้เรียน อ้าว ครูการเงินนี่ มาสอนเศรษฐศาสตร์บ่ อย่าลืมนะคะนักเรียน รายงานที่ครูสั่งไป ส่งได้ที่โต๊ะครูภายในสัปดาห์นี้นะ ใครมาส่งหลังจากนั้นครูไม่รับตรวจ เข้าใจไหม เหมือนครูแอ้เลยอะแต่ว่าต้องส่งให้ตรงเวลานะ แต่พอส่งตรงปุ๊บกว่าครูจะตรวจเป็นเดือน เก็บไว้ทำอะไรนี่ ค่ะ นิวนิว ไปที่ลานกิจกรรมกันเถอะ ตรงนั้นถ้าไปแจกใบปลิวหาเสียงต้องได้คนเพิ่มแน่ๆ ไปสิ ไปสิ อ้าว นักเรียน ครูขอรบกวนหน่อย ช่วยไปหยิบกองสมุดการบ้านที่ห้องพักครูให้ทีได้ไหม ตอนนี้ของเต็มมือครูเลย ช่วยหน่อยนะ ได้ค่ะ โทษทีนะพาว เดี๋ยวฉันช่วยครูเสร็จแล้วจะรีบตามไปนะ อ้าว ไม่เป็นไร งั้นเสร็จแล้วรีบตามมานะ อืม <laughs> คนในภาพมันเดินห้าวแด้ ห้าวดองดอง เที่ยงแล้ว อ้าว ไม่ใช่ บ่ายสอง เราได้กินข้าวยัง เราไปโรงอาหารได้ปะเนี่ย ไม่ได้ แล้วมีใครถามเจนนี่หรือยัง อยู่ฟังความข้างเดียวดิ เสียงรอบข้าง <laughs> ห้องพักครู กองสมุดอยู่ตรงไหนนะ นี่ไง ผีหลอก ให้ตายเหอะ โคตรไม่ไหว เมื่อเช้าฉันจะจองใช้ห้องคอมวันนี้คนแรกของโรงเรียนยังไม่ได้ใช้เลย อุตส่าห์รีบมาแต่เช้า คนดูแลห้องคอมบอกว่าคิวเต็มแล้ว มันจะเต็มได้ยังไงก็มาคนแรก อ้าว สรุปจองไม่ได้เหรอ ก็พวกนั้นเล่นกลางห้องคอมให้แต่พวกตัวเองใช้ ป้ายบอกว่าให้นักเรียนเข้าใช้ได้ทุกคน โกหกทั้งนั้น โคตรเห็นแก่ตัวเลย พูดแล้วก็ขึ้น ห้องคอมใหม่นี่มีปัญหาตลอด ใช้ส่วนตัวหรือใช้ส่วนรวมเนี่ย ยังมีหน้ามาบอกอีกว่า เรียนก็ไม่เก่ง ยังจะอยากใช้ห้องคอมสำหรับคนเก่งอีก เกินไปป่ะเนี่ย เกินไปจริง สรุปห้องคอมคงใช้ไม่ได้ทุกคนแล้วแหละ โคตรแย่ ห้องคอมบูดบูด เมื่อเช้าเราแอบส่องดูก็เห็นพวกธันวาใช้ห้องกันสบายใจ แล้วก็ไม่เห็นโดนไล่กลับออกมาด้วย ทั้งๆที่พวกนั้นบอกว่าห้องคอมไม่ว่าง แย่สุดๆ แต่ว่าตอนนี้รีบไปกันเถอะ หิวข้าวอ่ะ ไปกันเถอะ อ๋อ เดินมาคุยให้เราฟังเฉยๆ คนอะไรมันจะเดินผ่านเข้ามาในห้องพักครู <laughs> เรื่องห้องคอมใหม่นี่มันยังไงกันเนี่ย เริ่มจะคุยกันไปทั่วโรงเรียนแล้วนะ 6 โมง 6 โมงก็แย่ละ 4 โมง อย่าพูดไปดิ กลางวันนี้กินอะไรดีเพื่อนๆ เย็นแล้วเพื่อน กลางวันนี้กินอะไร เอ๊ะ ใครทักมา เฮ้นิว ฉันไปเจออันนี้มา ขอโทษทุกคนด้วยนะ ส่งงานไม่ทันจ้า จะใช้ห้องคอมไปพิมพ์หน้าปกรายงานแต่ไม่ได้จ้า คนจองเต็มเลย ห้องคอมใหม่จองไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า พอถึงเวลามีคนอื่นมาใช้แทนเฉยเลย แย่งกันจองเพื่ออะไรอ่ะ มีใครขอใช้ห้องคอมใหม่ของโรงเรียนได้มั่งอ่ะ จองห้องคอมไว้พอถึงเวลาไม่ให้ใช้เฉยเลย อะไรแวะ นี่ไม่ได้คิดไปเองแล้วล่ะ คนบ่นเรื่องนี้ใน SNS ของโรงเรียนเต็มเลย พวกนั้นเหยียดว่าพวกเราไม่เก่งเท่าพวกมัน แถมไม่ให้ใช้ห้องคอมด้วย แย่ แถมมีคนเห็นธันวาเข้าไปใช้ได้เลยด้วย ไม่เห็นต้องจองด้วยซ้ำ นี่มันแย่มากเลยนะ ใช่ ทำตัวแบบนี้ ใช่ ทำตัวแบบนี้ยิ่งปล่อยให้เป็นประธานอีกสมัยไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเจนนี่ที่โรงยิม ถ้าจะไปก็ตามมานะ ทำไมไม่บอกในกลุ่ม ทักส่วนตัวมาทำไม หาต้นตอของข่าว ห้องคอมใช้งานไม่ได้ หาต้นตอเราต้องไปหาเจนนี่ก่อนหรือเปล่า หรือเราดู SNS ได้เลยวะ ไม่มีนะ SNS ไม่มีอะไร โอเค งั้นน่าจะต้องไปหาเจนนี่ก่อน เอ๊ะ ไหน <laughs> อีกแล้วนะ เฟิร์นเฟิร์น อ้าว นิว จะมาเต้นด้วยเหรอ เปล่า แต่ก็น่าสนอยู่นะ ไม่ใช่ คือฉันมีเรื่องจะถามเธอหน่อยอะ เธอได้ยินเรื่องที่คนบ่นเรื่องไปใช้ห้องคอมของโรงเรียนไม่ได้บ้างไหมอะ อ้าว คนอื่นก็เจอเหมือนกันเหรอ นึกว่ามีแค่ฉันคนเดียวซะอีก เธอก็โดนเหมือนกันเหรอ ใช่ ฉันพยายามจองห้องคอมเพื่อใช้ตัดเพลงไปแข่งเต้น พยายามจองอยู่ 3-4 วัน แต่ก็ไม่ได้ใช้เลยอะ มีอยู่วันหนึ่งจองได้ทัน แต่พอถึงเวลาใช้ห้องคอมกลับใช้ไม่ได้อีก บอกว่ามีกิจกรรมของโรงเรียนกระทันหันเลยใช้ไม่ได้อะ ฉันเลยต้องไปตัดเพลงที่บ้านน้องในชมรมแทน ถ้ายังรอใช้ห้องคอมของโรงเรียนคงอดแข่งไปเล่า แย่จริง ใช่ไหม ว่าแต่เธอก็โดนเหมือนกันเหรอถึงได้มาถามอะ เปล่าหรอก เห็นช่วงนี้คนบ่นเรื่องนี้กันเยอะอะ เจนนี่คิดว่ามันต้องมีคนเดือดร้อนมากขนาดนี้ ก็เลยอยากจะทำอะไรสักอย่าง เลยเริ่มสืบเรื่องนี้กันอะ จริงเหรอ สุดยอดเลยเจนนี่ มีอะไรให้ช่วยแล้วก็บอกได้เลยนะ ถ้าเป็นเจนนี่แล้วก็ฉันพร้อมช่วย ได้ ถ้าฉันมีอะไรให้เธอช่วยฉันจะรีบมาเลย ได้เลยสู้ๆนะนิว ฉันเอาใจช่วย ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไร <laughs> โอเค เบิร์ดวันแล้ว เมื่อบ้านได้ ขึ้นฮอดบ้านหลายหลาย <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เริ่มทำคดีใหม่ <laughs> โดยที่ยังไม่ได้รู้เรื่องของเอมี่นะคะ จากการที่ห้องคอมเนี่ย ถูกจองเต็มตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะจองก็ไม่ได้ใช้ ถ้าไม่ใช่พวกของธันวานะคะ เดี๋ยวเรามาสืบกันต่อ part หน้าว่ามันต้องมีเงื่อนงำอะไรแปลกๆแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณคนที่มาซับใหม่ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ